โอ้โห ดอกรุ่นที่หกมาอีกแล้ว สวยงามจริงๆเริ่มแย้มนะ เช้าเช้านะ ดอกบัวของน้าเล็กเนี่ย สวยงามเลยทีเดียว บัวสีชมพูนะหรือว่าบัวแดงนะ ความโดดเด่นของเขาอย่างนี้แหละสวยงามเดี๋ยวแหละปลูกบัวแล้ว ได้ชมดอก ทั้งปีเนี่ยมัน ถือว่ามีความสุขจริงๆฮะ ก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีเลยฮะ